สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวอีสานเมนูอาหารง่ายๆค่ะ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปนาเนาะค่ะ ไปนาพร้อมกับฝนค่ะ กำลังสิตก ฟ้าครึ้มค่ะ ฟ้าวไปก่อนค่ะ ไปเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าอยู่นาก็มีปลา มีปลาเนาะค่ะ มีปลาที่ได้เลี้ยงไว้แล้วก็เป็นหน่อไม้ค่ะ เป็นหน่อไม้ เป็นผัก เป็นพริกค่ะ ก็เยอะแยะคือกัน เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วค่ะท่านผู้ชม หน่อไม้ก็หลายหลายค่ะ สิเบิ่งปลาเนาะค่ะ สิพาท่านผู้ชมเบิ่งปลาอยู่นา หน่อไม้หลายเนาะค่ะท่านผู้ชม มีผักคือกันค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านกะ อยู่นากะแบบพู้นนะคะ หน่อไม้ หน่อไม้ค่ะ ตัวนี้เป็นพู้นนะคะ หน่อไม้กำลังแบบเต็มเลยค่ะ เพราะว่าอยู่นานี่ก็เป็นไฮ่นานะคะ เพราะว่าอยู่บ้านมันบ่ค่อยมีหม่องปลูก เบิ่งหน่อไม้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ได้พรวนดินมันเนาะค่ะ มันก็เลยช่วงนี้มันหน้าฝน หน่อไม้ก็ออกดี เห็นบ่ค่ะ หน่อไม้เต็มเลยค่ะท่านผู้ชม ปลูกทุกอย่างค่ะ อยู่นาก็ได้ มีพริกทุกอย่างคือกันล่ะค่ะ มีสวนพริกสวนหยังคือกัน ฝนกำลังตกค่ะท่านผู้ชม ก็เลยฟ้าวแหน่ค่ะ อากาศ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อยู่นาก็เลี้ยงปลาค่ะ เลี้ยงปลาไว้กิน เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งสระปลา พ่อลาวเลี้ยงปลาค่ะ สิพาลุยน้ำไปเลย เฮ็ดสะพานค่ะ อันนี้เป็นสะพาน อย่าพาตกเด้อล่ะพ่อ ตกบ่พ่อ โอ้ อันนี้พ่อลาวเฮ็ด มีหอยพร้อมค่ะท่านผู้ชม
นี่เด้อกล้องจับ
ลุยน้ำพาท่านผู้ชมมาเบิ่งปลาอยู่ในสระเลยค่ะ ปลาดุกค่ะ ปลาดุกเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ปลาดุก ปลาดุกนาบ่พ่อ
ปลาดุกนา
ปลาดุกนาเด้อค่ะ อันนี้เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้แบบว่า เลี้ยงไว้เพราะว่าช่วงนี้นะ มันหน้าฝนน่ะค่ะ ก็เลยเอาปลาดุกมาปล่อยไว้ในสาเนาะค่ะ พู้นน่ะค่ะ
ใช่
หลายบ่ค่ะ อันนี้ก็คือปลาเฮาเลี้ยงเองค่ะ เฮาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะท่านผู้ชม
ได้บ่ล่ะ
พามาชมสวน อันสาปลาเนาะค่ะ มื้อนี้อยู่ไร่อยู่นา ได้อยู่ พู้นน่ะ
มันต่ำพื้นตึกตักตึกตักนี่ <laughs> มันหลอดพื้น เออ
ปลูกไว้กินค่ะ มักปลูกค่ะ อยู่บ้านก็ปลูก อยู่นาก็ปลูก พ่อเพิ่นก็ปลูก สะออนแต่หน่อไม้ล่ะ ขอหน่อไม้ เอาหน่อไม้ไปแกงแหน่เด้อพ่อ หักหน่อไม้ไปแกงก่อนเด้อค่ะ เอาหน่อนี้เนาะ
พ่อวันละหน่อเดียว
เนี่ยค่ะ ได้หน่อหนึ่ง
เสียมกับพี่เล็กจ้ะ
สับได้แล้วพ่อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเช็คก่อน
นอนในๆ เห็นไหม นอน นอน
สองหน่อ ได้สองหน่อค่ะ หน่อไม้เอาไปแกงแลง หน่อไม้ เป็นหน่อไม้บงแม่นบ่พ่อ หน่อไม้เลี้ยงนะคะท่านผู้ชม หาแต่แนวกินค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก มีแต่ธรรมชาติ อันนี้เป็นป่าข้าว อันนี้เป็นข้าวเด้อค่ะ อันนี้พอดีช่วงเมื่อกี้มันหน้าแล้ง ก็เลยเพิ่งมา อันนี้บักเขือค่ะ บักเขือปลูกแซม บักเขือปลูกแซมไฮ่นาค่ะท่านผู้ชม เห็นบ่ค่ะ สะออนหน่อไม้ เอาไปแกง เอาไปต้มกินกับแจ่วน้ำจิ้มกะปิก็คือสิแซ่บเนาะค่ะ บักหุ่งค่ะ บักหุ่ง อยู่นาก็ผสมผสานค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้แก้วมังกรเพิ่งปลูก เพิ่งปลูก อันนี้ต้นใหญ่แล้วค่ะ แก้วมังกร เห็นปะคะ ติดลูกแล้วค่ะ มีลูกพร้อม หลายอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นหน่วยละ สุกก็มีค่ะ สุกก็มี ตัวนี้ก็ ปลูกค่ะ ปลูกแต่ว่าก็ติดหน่วยแล้วค่ะท่านผู้ชม เห็นดอกบ่ค่ะ ติดหน่วยเบิดแล้วค่ะ อันนี้เพิ่งเริ่มปลูกแต่ว่าก็เป็นหน่วย หน่วยสุกแล้วค่ะ สุกก็มีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นทุ่งนาพ่อเนาะค่ะ เพิ่นได้ดำนา ฝนก็บ่ค่อยดีปานใดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าข้าวก็งามอยู่ค่ะ ข้าวก็เขียวงามอยู่ค่ะ พู้นนะคะฟ้าฝนกำลังจะมา ฟ้าแหล่ ฝนกำลังมาค่ะท่านผู้ชม ท้องฟ้าแหล่ มื้อนี้น้อยก็พาได้มา ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ อีสานบ้านเฮา ข้าวเขียวชอุ่มเนาะค่ะ แล้วก็ มีปลาไว้กินอยู่สระน้อย แล้วก็ มีสวนผัก มีแก้วมังกร มีผักทุกชนิด ปลูก ไม้สักเนาะค่ะ มีไร่นาพร้อม เด้อค่ะ ปลูกบักเขือแซมไร่นา มื้อนี้น้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม พามาเล่นไร่เล่นนาเนาะค่ะ มาเยี่ยมชมทุ่งนา เพื่อว่าสิให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศเขียวๆของเขาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อม ข้าวเขียวชอุ่มเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ